รูปเดียวเอาอยู่ แพทตี้ซัดมาเน้นๆ พวกชอบกุข่าวมีจึ้ก หลังพักใหญ่ที่ผ่านมาคู่รักมาราธอนแดนวรเดชและแพทตี้อังศุมาลิน ต้องเจอกับกระแสข่าวลือรักร้าวเขย่าความสัมพันธ์แบบหนักหน่วง แม้ว่าจะเพียรออกมายืนยันว่ายังรักกันดีไม่ได้เลิกรา ขาเมาส์หลายฝ่ายก็ยังคงตั้งป้อมไม่เชื่อ หาว่าโกหกปกปิดหลอกลวงแฟนคลับอยู่ดี ทำให้ล่าสุดวันที่ สิบหก พฤษภาคม วันเกิดหนุ่มแดน สาวแพทตี้เลยขอซัดภาพคู่อวยพรหวานใจและสยบกระแสข่าวรักร้าวไปเลยทีเดียวเอาให้จบ เอาให้จึ๊กกันไปเลย โดยแพทตี้บอกผ่านแคปชั่นว่า Happy Birthday to you at แดน วรเดช ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ Entertain หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ